ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation bim นะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชน หรือว่า แอปโก้ ค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับปลาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะ ถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะ อาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะ
ครับในกลุ่มผู้หญิง ถ้าอายุห้าสิบขึ้นหรือหลังวัยทองเนี่ยอาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้น
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะก็ด้วยสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับ
อืม
บางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติทีนี้พอเสื่อมแล้วถ้ามันเสื่อมเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหา แต่มันเสื่อมแล้วมันเจ็บอะสาเหตุของความเสื่อมที่เราพูดถึงเสื่อมแล้วก็เจ็บก็เป็นเพราะว่าในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะมันจะมีกระดูกอ่อน
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อ ข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทำหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทำการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็เพราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ำไว้
ค่ะ
ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นนะฮะหรือใช้งานมากเกินไปไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมก็เสื่อมเร็วๆขึ้น
ค่ะ
พอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บ มันกลายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้ว
อืม
ขัดกันก็ก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
พอเจ็บปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบไอ้ตรงนี้ความทรมานมันมานะฮะ
อืม
ยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆมันมันก็ต้อง ก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับ
อืมค่ะ
เพราะที่เราพบก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมของผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยนะฮะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งไอ้พี่
ค่ะ คือใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ลำบากมากนะฮะ ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับ
อืม
ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลำบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องเราคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะ
ค่ะ
<laughs> นะ
คงไม่มีใครอยากจะเกิดกับตัวอยู่แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุล จริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลนะครับในหลักการก็คือว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
แพ้อากาศจนกระทั่งเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นนะ
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
อืม
มากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายก็ไม่ด้วยไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆ
มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะ เพราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะในหลักการก็คือว่าใน
ค่ะ
สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล มันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะฮะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเอ่อเราก็ใช้อาหารที่ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งพบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ค่ะ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย หลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้
ค่ะ
สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นสารก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละสี่แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกันสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
อืม ค่ะ
กินแล้ววัดสองกลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สามตัวนะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ทั้งสามตัวนี้คือสารซึ่ง เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างสองกลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดตัวแรกลงไป เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ที เอ็น เอฟ อัลฟา จากร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัวที่สอง interleukin หก จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วตัวที่สาม interleukin สิบเจ็ด จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อม อาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ยปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อืม อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แล้วก็
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอย่างไรก็ตาม
มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเหมือนเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเพียงแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับสี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคน
ค่ะ
ระยะยาวบางทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปี ก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆ มีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกาย แล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่าเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ไร้ผลข้างเคียง
แน่นอน
อ๋อ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกล่ะ
อืม
เป็นไปได้ยังไงหรือ
ค่ะ
แล้วเมื่อเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
อืม หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบว่าปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับ อยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติโดยการส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับภูมิสมดุลนะคะ ให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงหน้ากันเลยค่ะ